ขมเห็นสาดฝน BM มาแบบไม่หยุดไม่หย่อนพร้อมกับไทยเราครับลางบางถึงปลอยเปดร,รวมไปถึงปาระานรกแตกตลอด500กิโลทุกแนวรบกันเลยทีเดียวตั้งแต่พื้นที่จังหวัดช่องบกถึงพื้นที่จังหวัดสะแกวนะรวมไปถึงนาขนาดนี้ครับหลายพื้นที่เนี่ยยังระอุและเอสมุกเองครับก็ยังอรารวาสไม่เลิกตีลึกเขมรไป200กิโล กับจังหวัดที่มีนครวัดเรียกว่าอา,า,ารวาสกันตลอดทั้งคืนเลยขมินก็เติมกําลังเติมของมาไม่หยุดส่วนฝั่งไทยเราครับก็ยังต้านไม่หยุดอยู่เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราสามารถยึดเอาไว้ได้โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ในพื้นที่ล่าสุดกันก่อนนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยขมินระดมยิงจรวด BM21 ครับราวกับหาฝนลงที่ทั้งปราสาทตาควาจังหวัดศรีสะเกดซึ่งส่งใ กำลังพลในเราครับบาดเจ็บถึง5นายแล้วเหมือนตอนนี้คาเมนก็จะระดมยิงแบบไม่สนหน้าอินหน้าโพรก,ก็คือเทหมดหน้าตักซึ่งกองทับไทยเราเนี่ยก็มีการบุกปลอยเปดโดยเฉพาะเรื่องของเมื่อคืนเนี่ย ทำลายกองกําลังขงมินและก็ล็อกเป้าซึ่งสามารถตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาครับว่ามีการจัดตั้งที่มั่นตเตรียมอาวุธยิงสนับสนุนเก็บยุทปปโธปกรณ์ส่วนฝ่ายไทยเราครับก็นํากําลังเข้าพื้นที่ทันทีและทําลายเป้าหมายที่ตั้งฝั่งกัมพูชาครับจนทาให้ไฟฟ้าเนี่ยดับในพื้นที่ปอยเปตเป็นวงกว้างไม่มี Wi-Fi ไ,ไ,ไม่มีเน็ตซึ่งก็ยังมี F16 ของไทยเราครับที่ทิ้งไข่ใส่เป้าหมายฐานกัมพูชาเนี่ยหลังจากมีการเสริมอาวุธหนักเข้าพื้นที่บ้านหนองจานบวกกับยังมีปฏิิิิบบัตตกกาาาารรโจีีทททงงอศ้้ะเเดในนพื่ ทหารพงโรกองว่าในเมืองเสดริโสพลครับจังหวัดบันเตยเมนเจยและที่พิกที่สุดเนี่ยออเราก็ ตีลึกไปถึง200กิโลเมตรนะครับคือเข้าไปทิ้งระเบิดเนี่ยในจังหวัดที่มีนครวัดก็คือจังหวัดเสียงเรียบก็เข้าใกล้เมืองหลวงพนมเปญเนี่ยเข้าไปทุกทีแล้วพนมเปญเนี่ยห่างจากเราเป็นแค่300กิโลเมตรก็เรียกว่าเป็นคราบคืนที่ดูเดือดมากนะครับจนถึงช่วงเช้านะสาาถานการณ์รบในขณะนี้เนี่ยคือมีทั้ง s 1 6ย l i กลิปเพน BM21, IM70, ปืนใหญ่ปืนครกสาตดกันไปสาดกันมาไม่หยุดพักเลยหลายๆพื้นที่ก็มีการเริ่มปะทุข,ขึ้นมาอีกครั้งแบบนรกแตกนะทงงือ แบบไกลหลายกิโลพร้อมกับขนาดนี้ครับห้วยตามเมรียตาควายสากแก้วเนี่ยก็ยังดูเดือดที่ฝั่งกัมพูชาครับเหมือนศาสตร์ฝนบ m เนี่ยลงมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนขนาดที่ไทยเราก็สวนกลับไปด้วยปืนใหญ่เช่นเดียวกันซึ่งเราก็มีกับสิ่งที่ทําให้ขมรเพี้ยงพรำนะครับอย่างที่บอกคือการรบรอบนี้เนี่ยไม่เหมือนกับรอบที่แล้วเพราะเราสามารถยึดพื้นที่ส่วนใหญ่เอาไว้ได้แล้วเราเนี่ยเหมือนจะเป็นฝ่ายตั้งรับด้วยซ้ำนะครับขมรก็จะเป็นฝ่ายที่จะ ลุกคืบเข้ามาการสูญเสียเนี่ยยังไม่มีรายงานออกมาแต่ผมเชื่อว่าเขมรสูญเสียเยอะมากนะครับโดยเฉพาะการที่เราสามารถยึดได้หลายตัวหลายจุดซึ่งเดี๋ยวเรามาอัปเดตอย่างเป็นทางการกันก่อนกับกองทับภาคที่2ที่มีรายงานออกมานะครับสถานการณ์สำคัญในแต่ละพื้นที่ไล่เรียงมาตั้งแต่พื้นที่สัตตสมดวนตวนภูผีซำแต่ฝ่ายกัมพูชาครับมีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดปืนใหญ่โดนพุ่งชนรถถังและก็จรวดบีเอ็มยี่สิบเอ็ดเนี่ยขนมาทุกอย่างเพื่อที่จะโจมตีแนวกำลังกําลังของฝ่ายเราเป็นระยะนะครับแต่ ที่สัตว์โสมโดนตวนบุบีแล้วก็ซัมเตซึ่งฝ่ายเราครับก็ใช้ปืนใหญ่และก็รถถังเนี่ยยิงคมและก็ยิงำลำยที่ตั้งอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายคมพูชาได้ด้วยโดยก็ทําการตึงกําลังตลอดแนวเลยครับเพื่อเสริมความมั่นคงณที่หมายอันนี้เป็นการรายงานแบบภาพรวมแบบไม่ได้เจาะลึกแต่ที่แน่ขเขามรขนอาวุธมาทุกอย่างเลยกับพื้นที่กองทัพที่2อีกจุดหนึ่งครับพื้นที่ผาอยแดงห้วยตามเมรียภูมะเขือ ซึ่งฝ่ายกบูชาตอนนี้นะครับยังมีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดปืนใหญ่โดนทิ้งระเบิดโดนติดหัวรบและก็จรวด bm เนี่ยโจมตีเข้ามาต่อแนโอการวางกําลังของฝ่ายเราอีกเช่นกันซึ่งฝ่ายเราก็ตอบโต้ไปด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดและก็โดนทิ้งระเบิดรวมไปถึงปืนใหญ่นะครับก็สามารถทําลายเป้าหมายได้ตามแผนเหมือนเดิมส่วนบริาาษัทคนาครับตอนนี้ ถามว่ามันยังคงมีการรุกจากขมิไหมก็ยังมีแต่ว่ารุกยากหน่อยเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นชายภูมิที่ได้เปรียบมากๆแล้วฝ่ายเราก็ดําเนินการสถานาความมั่นคงนะครับพร้อมกับดัดแปลงที่มันในแข็งแรงและก็ตึงกําลังในพื้นที่ด้วยอีกจุดหนึ่งนะครับที่ยังดุเดือดไม่แพ้ก,กันก็เป็นบริเวณภาษาต,ตาควายฝ่ายเราครับได้ทําการตรวจค้นพิสูจน์ทราบกว่าล้างทุนระเบิดณที่หมายโดยเป็นระเบิดที่มีอนุภาพทําลายล้างสูงจริง,รงๆและก็ฝ่ายกบูชาเนี่ย ยังมีการระดมยิงบ m 2 1ใส่ฝ่ายเราอย่างต่อเนื่องซึ่งเราเองก็ใช้ปืนใหญ่ทําการยิงต่อต้านแล้วก็วางกําลังตึงอยู่ในที่มัน่นก็ปรากฏคลิปออกมาเหมือนกันนะครับทางกัมพูชาเนี่ยยิงจรวดหลายลำกล้อง BM21 จากอำเภอสํโรงไปยังพื้นที่ปราสาทตาควายแล้วฝั่งไทยเราเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บจํานวน5นายเลยจากการโจมตีของขมิญน,นะครับก็ยิงมาหลายชุดเลยนะที่แน่ๆเนี่ยอาจจะมีถึง10ชุดเลยก็ว่าได้ส่วนอีกหนึ่งจุดครับพื้นที่ตามเมืองน,นะครับจุดนี้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ย ยังคงโจมตีเราด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดครับแล้วก็มีปืนปรสรถถังซึ่งฝ่ายเราเนี่ยก็เน้นใช้ปืนใหญ่ถล่มอาวุธและก็ที่ตั้งยุทโธปรกรณ์ของเขเมรตลอดแนวการรงกำลังของฝ่ายกัมพูชาเลยส่วนพื้นที่อื่นเนี่ยยังคงมีปะทะกันเหมือนเดิมแต่รายงานอย่างเป็นทางการยังไม่มีมานะครับเท่าที่ผมทราบนะช่องบกดุเดือดกว่าทุกครั้งที่มีการประทะกันเลยนะครับแนวรบช่องบกก็เริ่มกันแล้วซึ่งเขเมรก็มีการระดมยิงเบียมยีครับจุดช่องบกเนี่ยแน่นอนว่าเนิน75เป็นินสูงที่สุด เราก็เสียเปรียบที่สุดเหมือนกันเพราะทั้งเรื่องของเส้นทางส่งกําลังบงรุงครับเคมินเนี่ยมันเป็นเมืองของเขาเลยณแนวหลังของเขานะครับแนวหลังเนี่ยเขาส่งกําลังบำรุงได้สบายๆแต่ว่าเราเนี่ยมันเป็นป่าที่ทึบมากๆกับจุดนั้นทั้งป่าทั้งเขาเลยครับกว่าจะเดินทางไปได้เนี่ยคือยากมากแต่ก็ส่งกําลังใจให้กับแนวหน้านะครับช่องบกเนี่ยผมว่ายากอีกจุดหนึ่งเลยก็ว่าได้กับเนิน745ดแล้วยังมีบุที่ช่องอันมานะครับเคมินก็ยังโจมตีอย่างต่อนเนื่องด้วย BM21 หวทีพื้นยี่คืนเอาใ้ใหได้้ปทเดดือกกว่าุครัง ก็เป็นการเืนยนออกมาจากชาวบ้านในพื้นที่เสียงเนี่ยดังสนั่นวันไหวดังไกลหลายกิโลเลยโดยฝั่งเขมรเองครับก็มีการเติมกําลังทั้งโซนศรีสะเกดสุรินทร์สากแก้วเสียงประธานเนี่ยรุนแรงอย่างต่อเนื่อง นี่ก็เป็นสถานการณ์อัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับพื้นที่กองทัพภาคที่สองและก็แน่นอนว่าวันนี้จะเป็นการเจรจาหยุดยิงครับโอกาสที่จะหนักหน่วงกว่าทุกวันเนี่ยมันมีสูงอยู่แล้วก็ขอส่งกําลังใจให้กับแนวรบทัพภาคสองด้วยเอาละเดี๋ยวเรามาตามกันต่ออีกพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงกองทัพภาคที่หนึ่งกันบ้างรายงานล่าสุดอย่างเปน็นทางการออกมานะครับคุณผ,ผู้ชมก็น่าจะทราบกันดีเราสามารถปักธงที่สามพื้นที่หลักสําคัญได้แล้วไม่ว่าจะเป็นคลองแผงหนองยาแก้วหนองจานแต่ว่าฝ่ายกัมพูชาครับยังคงมี มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับทำการยิงตอบโต้เพื่อที่จะควบคุมพื้นที่และก็สถาบนาแนวที่มั่นตั้งรับแบบยึดเสร็จสับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนบ้านหนองยากแก้วเนี่ยขเมนก็ทําเหมือนกันนะครับยังมีความพยายามเสริมความแข็งแรงของที่มั่นเอาไว้อยู่บ้านหนองจานก็มีการดัดแปลงความแข็งแรงของที่มั่นครับใช้อาวุธยิงสนับสนุนด้วยปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยมายังฝ่ายเราอย่างต่อเนื่องซึ่งฝ่ายเราก็ใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับดำเนินกลยุทธ์เข้าตีต่อเป้าหมายจนสามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้เีเรรยยบอย แล้วนอกจากในสามพื้นที่หลักสําคัญแล้วนะครับฝ่ายเราเนี่ยยังได้ปฏิบัติการต่อที่หมายทงางทหารกัมพูชาครับในพื้นที่ฝั่งปอยเปตเพื่อจะลิดรอนขีดความสามารถและก็ทําลายที่มั่นทางทหารต่างๆเนี่ยที่เป็นภัยคุกคามต่อการโจมตีกลับมาของฝั่งเราการที่เรายึดหนองจานได้เมื่อวานนี้นะครับต้องยอมรับจริงๆว่าเขมมระดมยิงเบียมยีเนี่ยมาอย่างต่อนเนื่องส่งบนให้กําลังรบของเราในกองกําลังบูรพาครับพลีชีพไปแล้ว3นายบาดเจ็บอีก21นาย ขมเมนยิงมาเยอะมากแล้วตลอดห่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับขมเมนก็ระดมเติมกําลังระดมอาวุธทุกอย่างที่จะหวังยึดพื้นที่คืนจากไทยเราครับแต่สุดท้ายยังไม่มีรายงานออกมานะว่าสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างกับกองรับภาคที่1ซึ่งซึ่งโหวดโกเชียว่าเราสามารถสถาบันาที่มั่นตั้งรับได้สิ่งที่ทําก็คือตีลึกไป200กิโลเมตรถึงจังหวัดเสียงราชเลยครับจังหวัดที่มีนครวัดอยู่นั่นแหละครับ ก็เป็นการเข้าตีลึกฐานยีงไมนดังฐานกรมรเนี่ย,นนยประมาณ200กิโลเมตรแล้วมันก็ใกล้กับพนมเปญเข้าไปทุกทีแล้วถ้าเกิดเขมรยังไม่หยุดเนี่ยเราก็พร้อมที่จะตีตอบโต้กลับเหมือนกันในจุดที่อู่ข้าวอู่น้ําของฮุนเซน ย่างป้อยเปตดเนี่ยผมคิดว่าแตกแล้วนะตอนนี้ไฟฟ้าดับกันทั้งคืนบวกกับเรามีการยิงกระสุนสองสว่างเนี่ยตลอดทั้งคืนเหมือนกันเพื่อที่จะค้นหาเป้าหมายทางทาหารของขมิเองก็เรียกว่ายังคงดูเดือดหลายพื้นที่นะครับทั้งกองทัพภาคหนึ่งและก็กองทัพภาคที่สนั้นส่งกําลังใจให้กับพี่น้องฐานในเราในแนวหน้าด้วยนะครับการที่จะบรรกับขมนนรอบนี้ ไม่ง่ายเลยขมนก็มีอาวุธที่ทําลายล้างสูงนะครับอย่างมีมยเนี่ยเป็นรัศมีวงกว้างมากแต่ก็โล่งใจไปอย่างหนึ่งนะครับเนื่องจากเราสามารถยึดพื้นที่สําคัญได้หลายจุดแล้วก็มียุทธวิธีที่ได้เปรียบกับขมินมากกว่าต้องรุนกันว่าช่องบกครับเราจะสามารถยึดเนิน745ได้หรือไม่คงต้องรออัปเดตติดตามกันแต่ อีกเรื่องราวหนึ่งที่เราต้องพูดถึงกันเลยครับก็คือการหยุดยิงซึ่งเราเนี่ยก็มีการเจราจากันแล้วนะครับว่าจะหยุดยิงภายใน72ชั่วโมงโดยยังเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนครับก็คือการลงนามในวันนี้ก็ปแปลว,ว่าตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้เช้าเนี่ยการรบยังคงจะระอุด,ดูเดือดจนไปถึงการหยุดยิงแต่ผมเชื่อว่า ก็ยังคงจะมีประปรายนะครับไม่ได้หยุดยิงกันแบบ100%ขเปอร์เมนก็ยังจะตามต่อเยไทยเราไม่เลิกเหมือนกันซึ่งก็ต้องรอเดตติดตามกันหลังจากนี้ครับลงนามกันแล้วเนี่ยคาเมเนจะรักษาสัญญาหรือเปล่าเพราะว่าเรายื่นคำขาดไปนะถ้าเกิดว่าหยุดยิง72ชั่วโมงแล้วไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไม่มีเสียงปืนเลยสักนัดเดียวเนี่ยมันก็จะจบแต่ถ้าเกิดมีเสียงปืนครับการเจรจาหยุดยิงนี้การลงนามแบบนี้เนี่ยก็จะจบเช่นเดียวกันก็คือยิงกันต่อเหมือนกับเป็นการพิสูจน์ความจริงใจ ของขมีนว่าจะหยุดจริงๆหรือเปล่าก็ต้องรออัปเดตกันนะครับ